ทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปแล่บรรยากาศของการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส วันที่สองค่ะ ในส่วนของร้านค้าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแดกตะวันนี้นะ
ครับ
ก็ยังคงคึกคักค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เดินทางไปลงทะเบียนกันนะ ด้านหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เชื่อมั่นค่ะว่าโครงการนี้ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่ะ อันนี้ที่เราเห็นค่ะเป็นบรรยากาศของแรกวานี้ค่ะ วันที่สองของการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ค่ะ อันนี้ในส่วนของร้านค้าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะก็มีผู้ประกอบการมีร้านค้านี้แหละค่ะทยอยเดินทางไปธนาคารกรุงไทยสาขาต่างๆกันนัดเนียนแมทนะเพื่อไปลงทะเบียนเตรียมพร้อมก่อนที่จะเริ่มรับสิทธิ์ทุ่งเงิน
อืม
วันแรกก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ทีนี้ทีมข่าวของเราได้มีการซ่อมท่ามไปที่เจ้าหน้าที่ของธนาคารนะคะบางแห่งบอกว่าแรกตะวันเนี่ยวันที่สองใช่ไหมก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้บริการมากว่าวันแรกค่ะเพราะว่าวันแรกเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่พร้อมนะอาจจะมีปัญหาด้านเทคนิคบางส่วนกันทำให้ประชาชนเนี่ยมาลงทะเบียนแรกตะวันนี่มากว่าแรกว่าซื้อค่ะก็คาดว่าตลอดทั้งวันแรกตะวันนี่ก็จะมีคนเดินทางมาเพิ่มมันและพี่เบาเกรียง
อืม ด้านคุณเดือนเพ็ญศรีเพชรกับประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชแกบอกโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับถูกนำมาใช้ในช่วงที่เหมาะสมเพราะเป็นช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจยังซบเซาการนำมาตรการลักษณะนี้กลับมาใช้อีกครั้งถือเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมนะครับเพราะสามารถกระตุ้นการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในระยะสั้นได้จริงโดยเฉพาะกลุ่มรายได้น้อยและก็ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับที่เป็นท่านสำคัญของระบบเศรษฐกิจแต่ย้ายรัฐบาลในขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในระยะยาวด้วยพร้อมกับปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศทั้งในด้านของระบบการผลิตการกระจายรายได้และการวางแผนด้านเศรษฐกิจต่อเนื่องนะครับเพราะเกรงว่าหลังจากสิ้นสุดโครงการแล้วการใช้จ่ายประชาชนจะชะลอตัวซึ่งเป็นช่วงของต้นปีพอดีก็ยังมีการใช้จ่ายแบบต่อเนื่องนะครับด้านการค้าคนเองก็จะบูรณาการกับภาคส่วนนะครับเพื่อแนวทางในการกิจกรรมต่างๆที่กระตุ้นเศรษฐกิจควบคู่กันไปด้วยนะครับเราไปฟังเสียงของประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เอกชนนะคะที่มองว่าโครงการนี้มันจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนตุลาไปสิ้นสุดเอาช่วง ปลายเดือนธันวาซึ่งเป็นช่วงที่เข้าคาบเกี่ยวกับช่วงเทศกาล ที่มองว่า มันจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยภายในจังหวัดภายในพื้นที่นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับรากหญ้าน่าจะมีเงินสะพัดเข้ามาได้จับจ่ายใช้สอยกันในภาคเกษตรกรรมของจังหวัดเนี่ย ช่วงช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูฝนซึ่งจะทำให้รายได้ของ เกษตรกรเนี่ยลดลงเกษตรกรจะอ่อนแรงนะในในในมุมมองของเราอะนะคะแล้วก็เงินตัวนี้ก็น่าจะเอามาทดแทนช่วงที่ขาดรายได้ไปได้ สิ่งที่กังวลก็คือหลังจากจบโครงการนี้มันจะเกิดสภาวะว่าง ซึ่งสภาวะนี้มันจะทำให้มันเหมือนกับนิ่งไปทั้งทั้งจังหวัดเลยแล้วก็มันเป็นช่วงปลายปีซึ่งกำลังซื้อ คนเดินทางเข้ามาเยอะคนต้องการจับจ่ายใช้สอยเพราะเป็นช่วงเทศกาลถ้าเกิดรัฐบาลยังยังพอที่จะวางแผนโครงการถัดไปล่วงหน้าได้ นะคะแล้วก็วางโดยการวาง
อืม
อืมนะครับอาการวิเคราะห์กันไปนะครับ
ค่ะ
อ่าเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเป็นสิ่งสำคัญได้กระตุ้นนะ